หลังจากที่ทำคลิปรีวิวคีย์บอร์ด ที่เหมือนคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กออกไปแล้วนั้น ก็มีผลตอบรับที่คนสนใจสั่งซื้อในตะกร้าของเรามาเยอะพอสมควร แล้ววันนี้ก็ได้มีคนสอบถามมาว่ามันมีขนาดเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าโน้ตบุ๊กวันนี้ก็เลยรีบทำคลิปรีวิวมาให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ ว่ามันจะยาวกว่าโน้ตบุ๊กที่เราใช้แน่นอนค่ะ ด้วยความยาวของมันก็จะทำให้ความสะดวกสบายในการใช้คีย์บอร์ดง่ายขึ้น สังเกตจากทางขวามือของคลิปของเรานะคะ ก็จะเห็นแป้นคีย์ตัวเลข เหมาะสำหรับที่คนที่จะต้องคีย์ตัวเลขเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นความยาวของแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดก็ทำมาเพื่อสิ่งนี้ใครเพิ่งผ่านมาเห็นคลิปรีวิวคีย์บอร์ดของเรา ที่ยังไม่รู้ว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดของอะไรอ่ะบอกให้รู้ก็ได้คือคีย์บอร์ดรุ่น Dell เค บี สองหนึ่งหก ตัวนี้ ราคาสุดคุ้มประสิทธิภาพเกินเบอร์ สนใจไปตามที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลย ใครที่ชอบการรีวิวของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือจะไปกดสั่งซื้อในตะกร้าเหลืองด้านล่างก็ได้นะ